โอ้ โอ้ กัดกลางคลองเลยมึง โอ้โหไซส์ ไม่ป๊อกเท่าไหร่แล้วนี่ โอ้กัดกลางคลองเลยครับ กัดโล่งๆเลยวะ ไปที่มากัดกลางคลองเลยว่าตัวมันขาวใสสะอาดเลยวะ ไซส์สวยอยู่นะไซส์นี้เนี่ย ไซส์สวยอยู่ดูดิ กัดเหยื่อหำยางโอ้ my god นะครับ โอ้ my god สีชมพูนะตัวนี้ ปลาไซส์นี่นี่กัดแม่งกลางคลองเลย โอเคครับผมถ่ายรูปกันนะครับ